แนวแนวนี้อาทิตย์หน้า ไม่ผิดหวัง นะแต่แต่ว่าเดี๋ยวจะดูสำนักข่าวสักสองสำนักนี่เราจะ เอ่อเอาด้วยไหมเพราะรู้สึกจะใส่ร้ายไม่หยุดนะ เป็นนักข่าวเป็นสำนักข่าวต้องเสนอข่าวจริงต้องคุยกับแหล่งข่าวถ้าคุณไม่เคยคุยกับแหล่งข่าวเนี่ยผมฟ้องมาแล้วว่าผู้ประกาศข่าวสองคนอ่ะศาลจำคุกอ่ะสองปีอ่ะ นะจำคุกสองปีนะครับ คำพิพากษาผมมีศาลอาญากรุงเทพใต้บางจัดเนี่ยเป็นผู้ประกาศข่าวเนี่ยคุณนำเสนอข่าวคุณไม่เคยคุยกับแหล่งข่าวเลยวันๆแม่งก็โพสต์อย่างเดียวเนี่ยโดยเฉพาะไอ้พวกที่ไอ้สำนักข่าวทาง เฟซบุ๊ก อ่ะมึงไม่ได้เป็นนักข่าวไม่เคยคุยกับนักข่าวไม่เคยคุยกับต้นอ้อไม่เคยเลยมึงโพสต์แต่ถึงเขาอย่างเดียว ไม่ว่ามึงจะเรียกเขาว่าประธานมูลนิธิประธานคนสวยอะไรต่างมึงโดนหมดผมก็เป็นคนที่รักหมามากรักหมามากกว่าคน ผมเองไม่ค่อยมีเพื่อนมีฝูงหรอกผมกลัวแม่งหักหลังเนี่ย เนี่ยอย่างต้นอ้อเนี่ยมีเพื่อนเป็นนักข่าวเต็มไปหมดเลย นะตอนที่แกดังๆปุ๊บเนี่ยนักข่าวคนนี้ก็ไปทำข่าวทำข่าวพอตอนนี้แกดังเนี่ยโอ้โหโพสต์ด่าทุกวันเลยและไอ้คนที่โพสต์ด่าก็ไม่ใช่อะไรแล้วบางคนก็เกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์รับเงินจะรับจ้างเชียร์ตำรวจด่าก็อีกคนนึงก็มีเนี่ยเดี๋ยวต้นอ้อเขาจะมาแฉ นะครับคือคนสมัยนี้แม่งคบยาก นะเออนะนะครับไปเรียนให้ทราบผมนี่คบหมาเป็นเพื่อนเป็นหลัก ก็ของต้นอ้อเดี๋ยวอาทิตย์หน้าแกก็น่าจะเริ่มสวนแล้วมั้ง เริ่มสวนแล้ว ปากดีปากแจ๋วก็เดี๋ยวก็รอรับหมายศาลกันนะครับรอรับได้เลยไม่เคยบิดผิว สัญญาเป็นสัญญาต้นอ้อบอกมา รอรับหมายศาลได้เลยอาทิตย์หน้านะครับหลายคดีนะครับ นะพวกปากแจ๋วทั้งหลายนะครับต้นอ้อฝากมานะจุกรูอาทิตย์หน้าหลายคดีนะจ๊ะ ปากดีปากแจ๋วนะครับ บางคนก็เป็นนักข่าวบางคนก็เป็นอ่าอินฟลูคนดัง นะ บางคนก็เป็นนักแฉ บางคนก็อ้างตัวเป็นผู้เสียหายอาทิตย์หน้ารอรับได้เลยไม่เคยบิดผิว ได้เวลาสวนกลับก็อาทิตย์หน้านี่แหละครับดูสิ ได้รับหมายศาลอาทิตย์หน้าได้รับกันทั่วหน้านะครับ เออนะครับหลายหลายคดีนะครับ นะเออต้นอ้อฝากมานะอาทิตย์หน้าอาจจะหลายคดีนะจ๊ะ เออรอรับได้เลยนักคงนักข่าวที่โพสต์ด่าเนี่ยนะเออเอ่ยชื่อไม่เอ่ยชื่อเนี่ยเดี๋ยวก็โดนหมดนะฮะรอรับได้เลยไม่เคยบิดผิว นะครับอาทิตย์หน้านะเดี๋ยวได้เวลาสวนแล้ว นะอาทิตย์หน้าจะเริ่มปฏิบัติการ Counter Strike อืมเนอนะถ้าเป็นตำรวจเขาบอกอะไรฟ้าสางที่กรุงเทพฟ้าสางที่ภูเก็ตอะไรต่างๆนะเดี๋ยวก็เตรียมครับ นะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวสวนแล้ว มาเป็นชุดเลยตั้งรับให้ดีปากดีปากแจ๋วเดี๋ยวรับหมายศาลนี่รู้ไง เดี๋ยวรู้อ่ะปลอมวุฒิซื้อขายตำแหน่งมิจฉาชีพฟอกเงินมูลนิธิเถื่อน รอรับได้เลยไม่เคยบิดผิว สัญญาเป็นสัญญาเออไม่ต้องห่วงแล้วครับพี่เดพูดไม่มี อ่าบางคนบอกพี่เดไม่แน่จริงเดี๋ยวจะเอาไอ้คนที่บอกว่าพี่เดไม่แน่จริงเอาไอ้เพจเพจข่าวก่อนดีไหม อ่าตอนนี้รู้สึกมีสองเพจนะสามเพจด่าทุกวันอะ วุฒิปลอมมูลนิธิเถื่อนไอ้อสรพิษมิจฉาชีพอ่าฟอกเงินอ่าอ่าวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งโอ้โห มาเต็มๆครับคดีนะคดีความ มึงไปพิสูจน์กันให้ได้แล้วกันในชั้นศาลน่ะ ว่าฟอกเงินซื้อขายวุฒิช่อโกงประชาชนโกงแชร์อ่ามึงไปพิสูจน์กันให้ได้ที่หน้า รอรับได้เลยไม่เคยบิดผิว นะ นะอ่านิ่งไม่ใช่ว่ายอมรับอืมนะนะครับเห็นต้นอ้อเขานิ่งๆไม่ใช่ว่ายอมรับนะนิ่งไม่ใช่ว่าผิด นะของจริงของปลอมเดี๋ยวที่หน้าก็เริ่มรู้ครับ นะเดี๋ยวก็เริ่มรู้ครับ นะซื้อขายวุฒิซื้อขายตำแหน่งมิจฉาชีพมูลนิธิบังหน้าอ่าช่อโกงประชาชนโกงแชร์พรากผู้เยาว์พรากเด็กเออโอ้โห ปลอมเอกสารมึงเอาเถอะครับ เนี่ยดูเนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ยดูพี่สันทนาเนี่ยโดนไปเนี่ยเหมือนกันเลยอะ แนวแนวเนี่ยเนี่ยไปหมิ่นประมาทพี่ชูวิทย์เนี่ยโดนเข้าไปละแจ้งความเท็จก็โดนหมิ่นประมาทก็โดนก็บะเนี่ยเห็นนะ แนวแนวเนี่ยอาทิตย์หน้า ไม่ผิดหวัง นะแต่แต่ว่าเดี๋ยวจะดูสำนักข่าวสักสองสำนักนี่เราจะ เอ่อเอาด้วยไหมเพราะรู้สึกจะใส่ร้ายไม่หยุดนะ เป็นนักข่าวเป็นสำนักข่าวต้องเสนอข่าวจริงต้องคุยกับแหล่งข่าวถ้าคุณไม่เคยคุยกับแหล่งข่าวเนี่ยผมฟ้องมาแล้วว่าผู้ประกาศข่าวสองคนอ่ะศาลจำคุกอ่ะสองปีอ่ะ นะจำคุกสองปีนะครับ คำพิพากษาผมมีศาลอาญากรุงเทพใต้บางจัดเนี่ยเป็นผู้ประกาศข่าวเนี่ยคุณนำเสนอข่าวคุณไม่เคยคุยกับแหล่งข่าวเลยวันๆแม่งก็โพสต์อย่างเดียวเนี่ยโดยเฉพาะไอ้พวกที่ไอ้สำนักข่าวทาง เฟซบุ๊ก อ่ะมึงไม่ได้เป็นนักข่าวไม่เคยคุยกับนักข่าวไม่เคยคุยกับต้นอ้อไม่เคยเลยมึงโพสต์แต่ถึงเขาอย่างเดียว ไม่ว่ามึงจะเรียกเขาว่าประธานมูลนิธิประธานคนสวยอะไรต่างมึงโดนหมด นะแล้วมึงโพสต์ทุกวันเลยอ่ะแล้วมึงไม่มีหลักฐานเลยมึงไม่เคยคุยเลยอ่ะมึงไปบอกเขาอะไรช่อโกงประชาชนหมายจับจะออกแล้วนะไอ้ควาย มึงมีหลักฐานที่ไหนคดีไหนหมายจับอ่ะ เดี๋ยวพออาทิตย์หน้าเดี๋ยวพวกมึงก็โดนไงแล้วไม่ต้องมากราบตีนกราบอะไรนะยาวติดคุกอย่างเดียว ต้นอ้อบอกมาส่วนใครจะเป็นทนายนั้นไม่บอก จะใช่พี่เดหรือไม่ไม่บอกเดี๋ยวมึงก็รู้เองอ่ะ นะเออทีมอเวนเจอร์ทุกคนไม่มีใครทิ้งกันไม่ว่าหนุ่มกรรชัย กันจอมพลังใครวะ อี้แทนคุณนะทนายอนันตชัยกูบอกมึงแค่นี้ไม่มีใครทิ้งต้นอ้อหรอกเดี๋ยวมึงเคยดู ปล่อยให้พวกมึงเล่นจนสุดแล้ว นะเดี๋ยวพออาทิตย์หน้ามึงก็รับหมายศาลกันไปก็ไปสู้กันไปอ่ะเอาสักสิบคดีพอไหมอ่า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 แต่ใครเป็นทนายเดี๋ยวมึงก็รู้ นะเออใครเป็นทนายเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็รู้อาทิตย์หน้าเดี๋ยวมึงก็รู้ นะกำลังตัดสินใจว่าไอ้สำนักข่าวสองสำนักที่โพสต์ทุกวันน่ะโดยที่มึงไม่ได้เคยคุยกับแหล่งข่าวเลยเนี่ย มันควรจะต้องขึ้นศาลไหมมึงจะได้รู้ประชาชนก็ได้รู้ว่าเออเพจมึงนี่ปั่นข่าวทุกวันมึงไม่เคยคุยกับแหล่งข่าวเลย นะการนำเสนอข่าวเนี่ยถ้ามึงไม่เคยคุยกับแหล่งข่าวแล้วมึงพูดไปเรื่อยนะมึงก็ติดคุกนะก็ผมฟ้องมาแล้วผมมีคำพิพากษา นะศาลจำคุกครับ นะครับ เนี่ยเมื่อเมื่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมาศาลอาญากรุงเทพใต้ไปดูเนี่ย เนี่ยก็เหมือนกับคดีเนี่ยพี่สันทนะเนี่ยก็ไปบอกในโรงแรมพี่ชูวิทย์มีคนมามั่วสุมเสพยาแล้วก็เสร็จแล้วก็ อะไรต่ออะไรเจอยา เจออะไรต่างๆนะเปิดเกินเวลาอ่ะสุดท้ายคุณนำสืบไม่ได้คุณก็ติดคุกเพราะนั้นอาทิตย์หน้าเนี่ยผมดูไม่ดีอาจจะเอานักข่าวเข้าคุกก็สองสามคนแล้วผมจะมาแถลงข่าวในเพจนี้นะมีคนตามเท่านี้นำเสนอข่าวต้นอ้อเท็จนะนะเป็นนักข่าวปัจจุบันเป็นผู้ช่วยบกช่องนั้นคนนี้ทำงานอยู่เพจที่แดกเงินเดือนที่ไหนเดี๋ยวจะเอามาเลยนะอ่านะครับ นะนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเขาจัดแล้ว นะจัดเลยอะไรถ้าไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ย นะจัดเลย เนี่ยเราปล่อยให้เขาเล่นให้สุดโต่งเลยเดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาดูแลต้นอ้อ นะคณะอเวนเจอร์บอกมาไม่มีใครทิ้งต้นอ้อนะ เพียงแต่เขาออกตัวไม่ได้ออกตัวก็ทัวร์ลงคนด่าเพราะตอนนี้มันมีการลุมสกรรมเราก็รู้หมดแล้วใครเป็นคนจัดหาทนายทนายมาจากไหนใครเป็นคนตั้งเพจขึ้นมาด่าสำนักข่าวมีอยู่ประมาณสักสามเพจคอยโพสต์ด่านะอ่านะครับนะนะครับอ่านะฮะนะครับเราจะได้เอามาประจาน นะครับเอามาจานประจาน ให้ทัวร์ลงแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะทำแบบเขาบ้างแล้วก็ฟ้องร้อง นะครับนะเออนะครับเนี่ยวันนี้ก็มีคนไปแจ้งความหาว่าพรากผู้เยาว์อะไรต่างเดี๋ยวโดนหมดอ่ะไม่ต้องห่วง เออนะฮะ นะวุฒิปลอมวุฒิอะไรต่างๆเนี่ยมึงไปมึงไปไปพิสูจน์กันให้ได้นะ นะมหาลัยปลอมวุฒิปลอมอะไรมึงไปพิสูจน์กันให้ได้แต่ละคนเนี่ย นะมึงไปพิสูจน์มาให้ได้นะไม่ได้มึงก็ติดคุกอ่ะเพราะมึงมานั่งแถลงข่าวว่าเขาปลอมอะไรเงี้ยถ้ามึงพิสูจน์ได้มึงก็รอดไม่ได้มึงก็ติดคุกหมดอ่ะ ก็บอกแค่นี้อาทิตย์หน้าเขาเริ่มแล้ว นะรับช่วยโผล่หัวมาด้วยนะ นะเออไล่เพจข่าวสักสามเพจนะเดี๋ยวก็จะโดนนะครับแต่ว่าใครเป็นทนายนะผมไม่บอกอุบไปก่อน นะอุบไว้ก่อนแต่ว่าอเวนเจอร์ไม่มีไม่ไม่มีไม่มีใครทิ้งเอาแค่นี้ นะครับเออเล่นให้เต็มที่นะจะฟ้องจะแถลงจะอะไรซัดให้เต็มที่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดเวลาแล้วนะพอมึงเล่นเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเดี๋ยวก็ไปไงต้นอ้อเขาก็สวน ตอนนี้ก็ต้องเงียบไปก่อน เราจะได้รู้ว่าเออไอขบวนการทำลายเรามีใครบ้างมีผู้สื่อข่าวช่องไหนบ้างผู้สื่อข่าวเพจไหนบ้างนะเราจะได้เห็นมันจะโผล่มาใครเป็นคนจัดหาทนายใครเป็นเพจไหนก็เป็นคนรวบรวมมาใครไปติดต่อผู้เสียหายมาตอนนี้มันเริ่มครบแล้วไงพอเริ่มครบแล้วก็สวนทีเดียว นะครับสวนทีเดียวไอ้พวกนั้นน่ะต้องไปศาลแต่ต้นอ้อยังไม่มีรับหมายอะไรนะ นะครับไม่ว่าโกงแชร์โกงอะไรช่อโกงประชาชนอะไรไม่มีนะ ไม่มีนะ โกงวุฒิซื้อขายตำแหน่งอะไรไม่มีนะไม่มีนะครับมีแต่ไอ้พวกนี้เราแถลงกันอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ก็ต้องรับหมายศาล แล้วก็คงไม่ต้องไปแจ้งความหรอกเพราะว่าแจ้งไปก็ไม่คงไม่เกิดประโยชน์หรอก นะเออคงคงไม่เกิดประโยชน์เหมือนพี่ชูวิทย์ไปแจ้งทองหล่อสุดท้ายพี่ชูวิทย์ก็เป็นไงก็ต้องฟ้องเอง นะครับนะสมัยนี้ก็โรงพักเราก็ใช้บริการเบื้องต้นงานเขาเยอะ นะงานเยอะนะนะนะงานเยอะเราก็อย่าไปหวังพึ่งอะไรตำรวจ เราก็พึ่งทนายนะนะครับแค่นั้นเองเร็วกว่า ก็เรียนให้ทราบนะครับอืม